For passengers alighting here, please stand by at the exit.
เหมือนงูอ่ะ
เออ ไม่กินปลาละอีกินอยู่นี่หว่า ไม่เคยเจอเลยนะ เอาจริง
เขาอยู่ไหนอะ
ๆ มุดอยู่ในน้ำยังไม่ขึ้นมา นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นหุยไวอ่ะ เห็นยัง นู่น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 
For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวัง Please mind the gap between the boat and the pier.
สวยมากเลยเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
โอ้ยตกใจ
ไม่รู้อ่ะ ในที่สุดเราก็ถึงวัด
มาวัดนี้เป็นงานที่
โหมาน้อยอ่ะ
แต่ก็ยังหลงทาง
หรอ เอ้ย แต่ว่าเราแต่รอบแต่รอบนี้หนูมากับพี่เปิ้ลหนูรู้สึกดีมากเลย ไม่หลง <laughs> ไม่หลงเท่าไหร่ สรุปเรากินอะไร กินก๋วยเตี๋ยว
กินอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวไหมพี่เก๋ๆได้หมด
ได้หมดได้หมด
งั้นก็ต้องก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะ
เยอะ
เชื่อว่าหนูมา มากี่ครั้งหนูไม่เคย กินขนมเขาหมดสักครั้งเลย
ไหน
ข้างในก็มีอีกไหมข้างในไหม ตรงนี้คนเยอะไม่มีใครลุกเลย แก้วน่ารัก แก้วน่ารัก ตอนพี่เก๋เดินอุ้ยระวัง โอ้ อย่าช่วยเขารับแต่เขาปล่อยไปทางทางทุกทางน้ำหนักนะ งานเข้าเลยนะ แม่ขายเยอะมาก อุ้ยน่ารักพี่เปิ้ล
มันถูกมากเลยอะไร
เอาไปใส่แก้วพี่เปิ้ลได้เลยอ่ะ
แก้วสติ๊ก
แก้วสติ๊ก
ว่าจะต้องใช้กระเป๋า
เออต้องใช้สีชมพู
พี่เก๋พี่เก๋ ปีหน้า กระเป๋าก็สีชมพู
พี่เก๋เราเราปีหน้ากระเป๋าต้องสีแดง สีเทาเสริมเงิน เสริมเงินโชคลาภ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับนะ
สีไหนดีอ่ะ
มีอยู่สองสีมีสีนี้ แล้วก็สีนี้เอาสีไหน
สีนี้ หรือว่าผมผมอันนี้เอาสีนี้เนี่ยผมเราเนี่ยเนาะ
ผมเราเหรอ
เอาใช่
อืมเอาสีเอาสีอะไร
เอาสีนี้แหละ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้น่ารัก โอ้ยอยากได้อ่ะ สวยอ่ะสวย โอ้ย
เขายังไม่ตอบอ่ะ เรือสีอะไรอ่ะ
เรามาทางเดิมอีกแล้วพี่เปิ้ลแต่เราต้องแต่เราต้องเลี้ยวขวารอบนี้เราต้องเลี้ยวขวา มีมันมีสีอะไรมั่งสีมงคลอะชมพูกับสีอะไร ชมพูกับอะไรนะ จำได้ไหมดูดิ <laughs> ดูก่อน ดูก่อน ดูแล้ว
สีมงคลสีอะไร โชคลาภ
เอาตังอ่ะ
เงินทองสีชมพูสีโอรส
สีโอรสไม่มีสีโอรสอ่ะแล้วมีสีอื่นไหมที่ดีๆ สีบะอำนาจบารมีสีเทาเข้มสีแดง นี่ไง
ก็นี่แดง
เออ
สองอันนี้
เออ เอาที่เคยซื้อไม่มีแล้วเหรอ ง่ายอ่ะ